สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิจ ปูวงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่3สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ จะมาชวนคิดชวนคุยเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก ตามต่อเรื่อง คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกมาให้สัมภาษณ์ นักข่าวว่าจะ แก้ไข สิทธิรับกรณีบำนาญชราภาพ ของประกันสังคม จาก55ปีเป็น65ปี วันนี้ มีแถลงการณ์ จากสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ซึ่ง ประธานคือ คุณสาวิตแก้วหวาน หรืออีกตำแหน่งหนึ่งหัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ได้ออกแถลงการคัดค้าน ขยายอายุผู้ประกันตนมาตรา 33 กรณีชราภาพจาก 55 เป็น 65 ปี ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์รัชกิจประการ ได้แถลงต่อสาธารณชนผ่านสื่อมวลชน ในงานพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสำนักงานประกันสังคม และรางวัลสถานพยาบาลในดวงใจ พร้อมกล่าวว่าในโอกาสที่ สำนักงานประกันสังคม ดำเนินงานมาเป็นระยะเวลา 34 ปี โดยมีสาระสำคัญคือ การผลักดันนโยบายหรือทิศทางขับเคลื่อนงานประกันสังคมในปี 2568 โดยให้มีการปรับปรุงแก้ไข กฎหมายเพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ ให้ผู้ประกันตน ตามร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับพ.ศ.อาทิ ขยายฐานอายุผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็น 65 ปี ผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 ที่มีสิทธิ์รับบำนาญชราภาพ สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39/1 เพื่อรับสิทธิประโยชน์ 3 กรณี คือศพอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพหรือตาย สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสรท.ได้เฝ้าตรวจสอบ ติดตามการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคม เสมอมาพร้อมได้มีข้อเสนอแนะในบางเรื่องที่เป็นความต้องการของผู้ประกันตนและในบางครั้งก็ไม่เห็นด้วยกับบางเรื่องซึ่งเป็นปกติที่สสลท.สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยและเครือข่ายได้กระทำอย่างต่อเนื่อง และข้อเสนอให้มีการปฏิรูปประกันสังคมทั้งระบบ ซึ่งตามที่รัฐมนตรีประกาศว่าจะปรับปรุงสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตนนั้นเป็นเรื่องที่ดี ต้องสนับสนุนและชื่นชม และควรเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีในฐานะผู้กำกับดูแล แต่อย่างไรก็ตาม การประกาศนโยบายที่จะแก้ไข พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับพ.ศ.ตามคำแถลงโดยเฉพาะประเด็นการขยายอายุของผู้ประกันตนมาตรา 33 ในการจ่ายเงินชราภาพจากเดิม 55 ปีเป็น 65 ปี สสลท.สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยและองค์กรสมาชิกได้ประชุมร่วมกันและมีมติก่อนหน้านี้ ตั้งแต่มีนโยบายจะขยายอายุของผู้ประกันตนมาตรา 33 ในการจ่ายเงินชราภาพจากเดิม 55 ปีเป็น 60 ปี สสลท.สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยและองค์กรสมาชิก เครือข่ายแรงงานได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าคัดค้านไม่เห็นด้วย มาก่อนหน้านี้แล้ว และคราวนี้จะขยายอายุผู้ประกันตนมาตรา 33 ในการจ่ายเงินชราภาพจากเดิม 55 ปีเป็น 65 ปี สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยสสลท.ขอประกาศจุดยืนอีกครั้งว่าขอคัดค้านไม่เห็นด้วยโดยมีเหตุผลดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ขัดต่อหลักการและสาระสำคัญของพระราชบัญญัติประกันสังคมพ.ศ. 2533 มาตรา 77 ทวิ และกระทบต่อวิถีชีวิตของคนทำงานเพราะคนงานส่วนมากจะเกษียณอายุ งานที่ 55 ปีการขยายเวลาออกไปจึงเป็นการประวิงเวลาและไม่เป็นคุณกับคนงาน ข้อ 2 การอ้างประกันสังคมจะล้มเนื่องจากเงินไม่พอ เหตุเพราะรัฐบาลค้างจ่ายหลายหมื่นล้านบาทและสัดส่วนการจ่ายสมทบลดลงจากในอัตราเท่ากับ3ฝ่าย คือในอัตราร้อยละ 5ของค่าจ้างและมีการแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมในต้นปี 2540 จากเหตุวิกฤตต้มยำกุ้งจนบัดนี้เวลาล่วงเลยมาเกือบ 30 ปีรัฐยังคงอัตราการจ่ายเงินสมทบเหลือเพียงร้อยละ 2.75 ในขณะที่ลูกจ้าง กับนายจ้างยังจ่ายที่ร้อยละ 5 เหมือนเดิม นอกจากจ่ายเงินสมทบในอัตราที่ต่ำกว่าผู้ประกอบการและผู้ประกันตนแล้วรัฐยังค้างจ่ายเงินสมทบอีกกว่า 68,000 ล้านบาทจนเป็นเหตุให้สสรท.สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยต้องติดตามทวงหนี้รัฐบาลเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาล 3. อีกประการหนึ่งการอ้างว่าประกันสังคมจะล้มไม่มีเงินเพราะบริหารจัดการที่ไม่เป็นมืออาชีพเช่นการลงทุนที่ไม่มีผลตอบแทนที่ดีพอ การเสี่ยงในการลงทุนขาดทุนจากการวางแผนการลงทุนที่ชัดเจนเช่นการลงทุนในต่างประเทศทำให้สูญเงินจากอัตราแลกเปลี่ยนกว่า 14,400 ล้านบาทในปี 2566 ข้อ 4 กรณีที่ผู้ประกอบการบางรายไม่ชำระเงินเข้ากองทุนและมีการตัดหนี้สูญอย่างมีนัยยะและอาจมองได้ว่าเป็นการกระทำที่ส่อไปในทางไม่สุจริตหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ รวมทั้งผู้ประกอบการบางรายเก็บเงินจากผู้ประกันตนแล้วไม่นำส่งประกันสังคม 5. นายจ้างที่เป็นส่วนราชการจ่ายเงินสมทบกองทุนประกันสังคมล่าช้า บางส่วนราชการได้รับการยกเว้นเงินเพิ่ม ก่อให้เกิดปัญหากับกองทุนต่างๆของประกันสังคม สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยสสรท.จึงมีข้อเสนอเพื่อความมั่นคง ยั่งยืนของการประกันสังคม และเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนดังนี้ 1. ยกเลิกแนวคิดนโยบายการขยายอายุรับเงินชราภาพจาก 55 ปีเป็น 65 ปี 2. แก้ไขกฎหมายประกันสังคมให้รัฐต้องจ่ายเงินสมทบในอัตราส่วนที่เท่ากันหรือมากกว่าผู้ประกอบการและผู้ประกันตน 3. ให้ขยายฐานสมาชิก ประกันสังคมให้กว้างมากขึ้นให้ครอบคลุมถึงลูกจ้างภาครัฐรัฐวิสาหกิจแรงงานนอกระบบแรงงานภาคบริการคนทำงานบ้าน และแรงงานข้ามชาติ ข้อ 4 ปฏิรูปประกันสังคมให้เป็นองค์กรอิสระบริหารจัดการที่มีแบบแผนมีวิสัยทัศน์มั่นคงยั่งยืน ข้อ 5 ดำเนินงานการลงทุนและการได้รับผลตอบแทนที่ยั่งยืนด้วยการสร้างโรงพยาบาลประกันสังคม สร้างบุคลากรทางการแพทย์ สร้างสาธารณสุขของ ประกันสังคมเอง เพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนและประโยชน์ที่ได้รับจากเงิน การลงทุนนำไปสร้างความมั่นคง ยั่งยืนให้กับประกันสังคม และการจัดตั้งสถาบันแรงงานธนาคารแรงงานเพื่อการระดมทุนจากผู้ประกันตนจากการออม การให้สินเชื่อเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตน และผู้ประกอบการ ข้อ 6 กระบวนการปฏิรูปประกันสังคมต้องเป็นประชาธิปไตยผ่านความเห็นชอบของผู้ประกันตนเพราะเงินกว่า 2.5 ล้านล้าน ของกองทุนประกันสังคมส่วนใหญ่เป็นของคนงานหรือผู้ประกันตน ดังเช่นครั้งนี้คือการขยายสิทธิประกันสังคม ชราภาพจาก 55 เป็น 65 ปี ไม่ผ่านความเห็นชอบไม่ผ่านความคิดเห็นจากผู้ประกันตนเป็นเหตุที่สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสรท.ออกแถลงการคัดค้านเป็นเบื้องต้นและจะเรียกประชุมองค์กรสมาชิกและเครือข่ายเพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านต่อไปจนถึงที่สุด สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสรท.จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและขอให้ผู้ใช้แรงงานผู้ประกันตนได้ตระหนักในสิทธิ์ของตนเองและร่วมแสดงจุดยืนด้วยรูปแบบที่เหมาะสมสุภาพอย่างเป็นเหตุเป็นผลของการคัดค้าน รวมทั้งข้อเสนอและความต้องการซึ่งสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสรท.จะรณรงค์สร้างการรับรู้ความเข้าใจและแสดงจุดยืนอย่างแจ่มชัดในโอกาสต่อไป ด้วยความสมานฉันท์และเชื่อมั่นในพลังของชนชั้นแรงงาน สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยสสรท. 5 กันยายน 2567 สามัคคีกรรมกรต้านทุนนิยมครอบโลกสร้างสังคมใหม่ประชาธิปไตยประชาชน นี่เป็นประเด็นที่มาชี้แจง แถลงให้ พี่น้อง ผู้ประกันตนพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ทั่วประเทศ ได้รับทราบโดยทั่วกันว่า ถึงแม้จะไม่มี องค์กรแรงงานใด ออกมาส่งเสียง ออกมาคัดค้านออกมายืนเคียงข้าง พี่น้องผู้ประกันตนและพี่น้องผู้ใช้แรงงาน แต่สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยสสรท.และพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย เรามีจุดยืนที่ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของพรรค หรือ นโยบายของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสลท ที่มีมติเอกฉันท์สนับสนุนการจัดตั้งพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยขึ้นมา เรา ให้คำมั่นและให้สัญญาว่า ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ หรือวันข้างหน้า หรือวันไหนๆพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยและสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย จะยืนหยัด ต่อสู้ รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศของพี่น้อง ผู้ประกันตน อย่างถึงที่สุด อันไหนนโยบายไหนที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานพี่น้องผู้ประกันตนเรายินดีสนับสนุนเต็มที่แต่ไม่ว่าจะเป็นนโยบายไหนของรัฐบาล หรือจะออกกฎหมายมาตราไหนๆที่กระทบสิทธิ์ต่อผู้ประกันตน ต่อผู้ใช้แรงงาน พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยและสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยจะยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องผู้ใช้คนงานและพี่น้องผู้ประกันตน ตลอดไปครับสวัสดีครับ